เป็นไงบ้างคะ
จุดเนี้ย อ๋อ เลี้ยวจุดเนี้ยยาก เออ เมื่อกี้เราก็ติดอยู่ตรงนี้แหละ
ขับยากเนาะขับยากมาก
ก็จบแล้วนะ ทำไม ไม่ถ่าย
ใจเย็นกันจังเลยอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เออ
โอเค
เอ้ย อ่า
ต้องต้องอ้า ไปก็ได้ รอก่อนดิ ทำไมรีบจังอะคนนั้นอะรอก่อน
ลุก โอเคค่ะทุกคนตองเปลี่ยนมาเป็นคนนั่งบ้างแล้วนะคะโอ้โห ดูดีว่าฝีมือนางจะผ่านหรือเปล่า
โอ้ยมันเลี้ยวยากมาก
ใช่มันเลี้ยวยาก
ไปทางนี้เหรอ
โอ้โห
โอ้
อุ้ยระวังระวังอันนี้เลี้ยวเยอะเกินเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรหักให้เยอะแล้วค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
มันไม่
ค่อยๆค่อยๆเลยบีบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไป หักให้เยอะเลยโอเคโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆอีกค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเอ้ยอย่าทีเดียวอย่างนั้นค่อยๆค่อยๆโอเค
แต่มันไม่ไปอะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆอีกค่อยๆบีบไปเรื่อยๆแล้วก็หักคืนคืนคืนอ่ะตรง ตรงตรงโอเค อ่าโอเค
โอ้เย่
อันนี้คือนางมอไซค์ยังไม่เคยขับเลยนะคะมาขับ เอ ที วี มา ความยากของ เอ ที วี คือทางเขาอาจจะวิบากด้วยนะคะแล้วก็ คันใหญ่บังคับยากมาก ทางเล็กด้วยทางแคบก็เลยส่งผลให้ยิ่งยากไปใหญ่ อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆบีบเธอ ไม่ต้องนั่งเอนขนาดนั้นเออนั่งหลังตรงโอเค ค่อยๆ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 โอเคโอเคโอเค
ทิปไปไหนแล้ว
ไปไหนหรอเอ้ยเอ้ยดูทางดูทาง
ทิปไปไหนแล้ววะ
ค่อยๆเออ
ทำไมขับเร็วจังอะคนนั้นอะ
อ่ะตรงตรง
โอ๊ยไม่ต้องมาหักก็ได้
หักได้เบรกสิเบรก หักได้ไป
มันหักไปกลับอย่างนี้ไม่ได้
ไปมันได้มันหนักเธอเออเออมันต้องรถเคลื่อนก่อนแล้วมันจะหมุนได้เออ
อ๋อ
หักหักค่อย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 คันเร่ง เออ หักเยอะหน่อยดิอู้จะชน
เอออยากให้เดาจริงเปล่าเดี๋ยวตามไม่ทันนะ
ตรงเนี้ยยากหักเลยหักเลย โอ้ตรงนี้ยากว่ะ
โอ้มันยากมันแคบอะนำได้เหรอ
มัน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 ้มันไม่พ้นอะ
ได
กลัวไหม
พ้นได้มาเลย ไม่ต้องมั่นใจในตัวเอง
ไม่พ้นไม่พ้นยังไงก็ไม่พ้น
ไม่พ้นไม่พ้น ไม่พ้นใช่
อ่ะได้ยัง ดูหน้าใบเตย
ใบตองมันไม่ได้อ่ะ โอ้ยใบเตยเธอหล่นชิบหายเลยลุกก่อนดิ อ่ะ ก็เธอดูดิมันขับไปมันไปไม่ได้อ่ะ
ไม่มัน ถ้าถามว่าพ้นไหมเราว่าไม่พ้น
ไม่พ้นหรอก เอาละ ไม่ได้
ใช่มันต้องดันไปก่อน โอ้ยโอ้
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยอีกนิดนึงไปตองใกล้ละไม่พ้น พ้นไปเลย เนี่ยพ้นไปเลย เอออะไร
โอ้ยเกือบไม่พ้นนะ
โอ้โห ห่างเป็นคืบ
นั่งกับมันดีวันต่อ
อ้าว
อันนี้เรากี่รอบแล้วนะ
เพิ่งจะรอบที่สองเองถ้ารวมกับที่คุณลุงด้วยก็เป็นรอบที่สามนะจ๊ะ
เฮ้ย ทำไมเรากับไปตองพากันว่ามันประมาณนี้รอบที่สี่แล้วอะ
โอ้เดี๋ยวพวกเธอไปขับอยู่ที่เซิร์ฟไหนมา อันนี้เราอยู่ประเทศเดียวกันปะ สู้ๆนะใบตอง เราเป็นกำลังใจให้อยู่ Last round แล้วค่ะทุกคน last round รอบสุดท้ายเราจะไม่เบรกเลย
จริงไหมเนี่ย
ถ้าไม่เบรกเลยก็ต้องทิ้งระยะห่างกับคนหน้าหน่อยนะคะ
อ่ะงั้นลองดูไม่เบรกเลย
เอ้ยเอาจริงเหรอ
เออมัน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 
เราจะหัวทิ่มหัวตำเอานะ
อ่ะจริงเหรอ
เราจะหัวทิ่มหัวตำเลย นี่ไม่ได้จับไม่ได้กำเบรกเลยนะจ๊ะไม่ได้จับเบรกเลย
นี่เก่ง
ไปฮะ วิววิววิว
โอ้ ไม่ไม่เบรกเลยจริงๆ
เบรกหน่อยเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อย
ไม่เบรก
ไม่เบรกไม่ได้
เออ
เบรกหน่อยก็ดี เขาอุตส่าห์ทำเบรกไม่ให้ใช้
ไม่เบรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เบรกเลยจ้า
นี่อ่ะ ไม่เบรกเลยอ่ะ
ไม่เบรกเลยจ้าแต่ก็ต้องชะลอเพราะว่าเดี๋ยวชนคนข้างหน้าเอา โธ่ใบตองขับช้าจังเลยอ่ะ ทำไมเราขับช้าแบบนี้ แย่แล้วเนี่ยข้างหลังง่วงแล้ว
โอ้ย
ถกถุยสุดๆ จบ
จบแล้วจ้า
จบจ้า finish finish โอเค ได้ ถ้าแถมหนูก็รับค่ะ ขอบคุณค่ะ
Go ค่ะ Go go
go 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 go
ไป
คุณลุงใจดีด้วยแถมให้อีกหนึ่งรอบ
น่ารัก
เราแกล้งๆทิ้งใบตองไว้ตรงนี้ปะ เขาไม่หันมามองข้างหลังเลยนะ คือเขาก็ไปเลยอะ
ไปแล้ว
แบบไม่ไม่รอเราเลยอะ
เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขอขับหน่อย
ได้ อ่ะ เดี๋ยวจอดให้เลย โอ้โห
ไอ้
มาทุกคน let's go ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ ไป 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 ไป
โอ้โหตรงนี้ยากแล้วให้เราขับตรงนี้ ไม่
เฮ้ยชิวๆไปลูก
ไม่
อย่าไหลนะ อย่าไหลนะ ไป นั่นละ ไปทางนี้ได้ไม่ได้
ไม่ขับเร็วต้นไม้คุณลุง
เอาเถอะ
ต้นไม้คุณลุง ไม่ขับเร็ว ต้นไม้คุณลุงพี่พายพี่พาย
ลุงภาษาแถมมาอีกรอบนึง
ดีนะลุง ดีนะลุงไม่เอา
เออ ลองใหม่ไหมเผื่อว่าเมื่อกี้มันเป็นแบบว่า
ไม่ละ
ความตกใจเฉย
ได้ค่ะต้นไม้คุณลุง โอเคค่ะ
เรียบร้อย
ไป
ไปขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่วิ่งขับกันมาอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาที
อืม แขนสั่น
สั่นเพราะอะไร สั่นเพราะอะไร เมื่อกี้ตัดด้วยนะ ตัดลงนะไม่ใช่ตัดออกอะ
อืม บ้าเขาเห็นทำไง
อันนี้นะครับ